มีคนอยู่บ้านโอ้ย มีผู้อยู่บ่ล่ะ
มันล่ามไปได้ดิเอาไปเสื้อของมันหรอ
ไกลอยู่
พ่อเพียงพ่อจานลงมาแม่พ่อเพียง
เอารถ
ต้องเก็บ
ไม่ต้องกินทั้งลมกินกันไปเลยนะเกียร์กระซ้างไม่มีอันตรายกินไป กินไปเลย สามหลังแล้ว
ล้างเอาไว้ล้างเลย
ตัดไปหลัง
มันล่ามเหมือนวันนี้ เออมึงไม่ยังไงรับแล้วกูไม่
สามหลังสี่หลัง บ้านอะไรหลัง
เพื่อนมาหามเจ้าของเรามาอยู่ดิ
ทำได้
เพื่อนตัวเอ๋ว่าแม่นบอก
เพื่อนลาตี
เออเพื่อนลาตี
ไฟไฟตั้งแล้วบอกฉีดน้ำไว้เลยมีน้ำนะฉีดน้ำไว้เลย
ไฟไฟตั้งแล้วบอกไฟ
เอาไงลูก
โอ้สามหลัง ระเบิดด้วย โอ้หลังนี้มันอะไร
ไฟคือหยังนี่เด้อไฟเด้อ
นี่นี่นี่ชื่อสังกะสีนี่เขาฉีกกันตรงนั้น
สองจ้ะ
อืม
ดังทั้งสันสองจ้ะสันอยู่ทั้งลุมจ้ะนี่อยู่สันทั้งล่างจ้ะ
ได้ยินเสียงดัง
เนี่ยจ้ะนี่เสียงดัง
มันดังใส่ครับ
ดังทั้งสันสอง ฉันเลยแล่นขึ้นไปแต่ว่ามันลามลุกหลายแล้วจ้ะมันไหม้แห้งแล้ว
อืมอันเครื่องมันมีอย่างแน่ครับ
ก็มีแต่พวกเสื้อผ้าจ้ะ
อ๋อ
ก็หม้อแปลงยังข้างล่างหน้าประตูเขาทั้งคนหม้อแปลงไงเพราะว่าใส่ไฟสิบห้าอย่างจ้ะ ต่ำต่ำคือจังที่แรกดังเคาะค่อยๆดังคือจังคนเคาะของเนี่ยเคาะยังดินตัวบัดมันบัดมันแห้งๆเรื่องทางดังแห้ง
อืม
มันลุก
ตอน
หลาย
ตอนนั้นคุณแม่เห็นอย่างอยู่
ๆนั่งเฮ็ดกับเขาอยู่นี่จ้ะนี่ข้างล่างนี่จ้ะ
พอเขาขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นไปมันลุกแห้งแล้วจ้ะ
เขาเห็นใส่ต่อ
ก็ไปรับกับลุงสองคนพี่ผู้เพิ่นบ่สำบายแล้วก็เลยมันแห้งแล้วยานมันเพิ่นบอกเพิ่นบอกลงมาเลยถ้าก็ลงจ้ะ
อืม อ๋อตกใจว่าตอนนั้น
โอ้ยบ่มีหยังจ้ะบ่มีหยังเหลือ วันก็บ่มีหยังบ่มีทั้งห้องทั้งซันจ้ะ
อ๋อ อืม อ๋อมีร่างร่างที่บดีวะก่อนไฟไหม้
อันมีแต่ฝันว่า หัวบ่มีจะว่าหมู่สู่หมู่ฟังอยู่
ฝันฝัน
ฝันแต่ว่าไม่หัวนี่บ่มีหัวหัวมีแต่ไหล่เนี่ย สอนสู่หมู่ฟังก็ฝันว่าแต่บ่มีหัวนี่เนี่ยบ่มีหัวโอ้ยฝุ่นมีแต่ไหล่เนี่ย
เออ
โอ้ยในความฝันบ่จ้ะ
ในความฝัน อ่า
จักก็เลยกับหมู่กับหยังนี่ล่ะแล้วที่ของก็สิเฮ็ดหยังบ่ไปเมืองหรือบ่มีหัวแม่เฮียบ่ได้บ่ได้หยังกระจกนี่จ้ะ
อ๋อเขาซ่องหมองไหนซึ่งว่าบ่มีหัว
เนี่ย
อืมฝันมื้อไหนครับ
ได้ได้จักอาทิตย์เนี่ย
อืม
สอนหมู่ว่าอันนี้ สอนสู่หมู่ฟังหมู่ว่า
อ๋อ อ๋อ
เออหมู่แล้วมันบ่เป็นหยังดอกฝันหลายคนดีเขาหมู่เขาบอก
อืม